สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันเข้าไปในช่วงบ่ายค่ะของมือวันที่อ่าห้านะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะเมื่อนี้นะคะแอดผ้าพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะแนวทางของแม่วันริมโขงอ่าสุดนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะแม่วันเราเน้นให้เม็ดเดียวเท่านั้นค่ะพี่น้องคะสำหรับอ่า เอาพี่น้องเอาเอากลับมารับชมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่บ่หลายใหญ่ห่างนี่พี่น้องสำหรับอันคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางของแม่วันสีใดมาเป็นตัวใดพอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะแม่วัน
จ้า
<laughs>
อ่าลงล่างหัวเลขไว้
ได้ค่ะแม่วันคะ
จ้าอันแม่เอาน้ำของปูนาเพิ่นใหายเลขหนูเนาะ
ค่ะ
เลขหนูมีศูนย์หนึ่งห้า
ค่ะ
ศูนย์ห้าห้า
ค่ะ
แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้าค่ะ
จ้าบัดนี้ตัวล่างนั่นเฮากันบนไว้น่ะ มี อีหยังก็
สี่
ห้าห้าศูนย์
ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
ค่ะ
แล้วก็สี่เจ็ดศูนย์กันในน้ำป่า
อืมค่ะ
จ้าบัดนี้มาลงมันของปูขาวกับยานาเพิ่นมารอบหลังมานี่
อันอันนี้ของผู้ใดนี่อันนี้แม่ว่าของปู่นาคติคะเนี่ย
อันนี้ของปูนา
ค่ะ
เราให้บนลางเราไปทุดงแล้วว่าเราบ่ได้มาแล้ววะ
ค่ะ
เราก็เลยให้เธอเดียว
ค่ะ
อันบัดนี้นั่นของยานากับภูขาวมานั่นเราให้หกหนึ่งตัวเดียว
หก อ่า ปูขาวกับยานาคนี่หกหนึ่งค่ะ
เออเพิ่นมาสองคนน่ะเพิ่นให้หกหนึ่งตัวเดียวแล้วก็มากันเก้าหนึ่งนั่นแค่นั้นย่านหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน
อืมค่ะ
ตัวนี้บ่จักว่าบนลางแต่เราให้ตัวเดียวแล้วบอกว่าหกหนึ่ง
ค่ะ
เออลงลงเพิ่มใส่ตัวนั้นแต่บัดพุ่นเนี่ยโมมือคันเพิ่นเปลี่ยนแปลงให้ได้เฮาจังลงอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
จ้า ลงไว้ซ้ำนี่แหละเลขอันปูนาเพิ่นไปเขาอมสินพุ่นเนาะ
อืมโอ้ของแม่แม่ว่านี่ไปออมสินไปธกสดีเนาะค่ะ
เออไปออมสินสามโตตรงเลยบานนี้ก็มาเขาโตตาเหลนได้เป็ดเป็ดเก้าสองนั่นเออเขาก็ได้อยู่หักบัวลายนะ
โอ้ เอาแม่ว่านั่นไปอิหยังก็ออมสินนั่นสามโตเลยติคะ
เออศูนย์ สองหาศูนย์หาสองตรงเลยเขาหมุนสามประตูตรงเลยเด้
อืม
กว่าให้เขาน่ะศูนย์ห้าสองนะ
ค่ะ
เออ มันมาออกศูนย์สองห้านี่ยังนี่แหละ
โอ้
อืมเขาก็หมุนเอาเขาก็ได้ทั้งตูดทั้งเต็ง
ค่ะ
อืม แต่ว่าตัวนี้มันสิออกตัวใดเฮาก็บ่จักลงเบิงหาว่าผู้อยากนำหวยวาลีมืออื่นก็ล่ำนะ
อัน เออ อันอันเพิ่นมาว่าจังไดล่ะคะแม่วันนี่
เออ
อันปู่ขาวกับย่านาคนี่ปู่ขาวกับย่านาคเพิ่นว่าว่าไง
อันไหน ผู้ผู้ขาวก็ยานาคมาเพิ่นก็ว่างวดนี้นั่นย่ากับปู่ให้ตัวเดียว
ค่ะ
ให้หกหนึ่งตัวเดียวเราอะ
ค่ะ
เอาก็เลยว่าคือบ่มีสามโตแน่สามโตก็อยู่กับปู่นาคเจ้าเราเราว่าในนี่มันสิเป็นลางมาจักแล้ว
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็เลยบอกว่า เอาให้ตัวเดียวเหรอเอาให้มันเยอะๆเราก็เลยบอกแม่จังสี่เขาเปรียบเทียบก็สิว่าให้เขาซื้อเยอะๆซื้อหลายๆจังสี่นะ
อ๋อ ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่านั่นปู่จะไปธุดงค์แล้ว กลัวไม่ได้กลับมาเพิ่นก็เลยว่า
ค่ะ
เออมันไกลเพิ่นว่าเพิ่นสิไปสิได้แม่ก็ได้ถามว่าสิไปธุดงค์อยู่ไส เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิไปภูพานไปแถวภูพานโน่นแหละเพิ่นว่า
โอ้
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็เลยอันนี้บัดแล้วบัดเพิ่นสิเมื่อเพิ่นน่ะว่าอย่าลืมนะหกหนึ่งนั่นเราก็ยังหนิ่นอยู่
ค่ะ
แต่แม่ก็ยังบ่ทันได้ซื้อยังทันได้เฮ็ดหยังซุนี่เพราะว่าติดงานศพติดงานบุญงานงานงานนี่แม่ก็บ่ค่อยได้อยู่นะ
อืม
แม่ก็เลยบ่ทันได้เสี่ยงได้หยังเลยนะ
ค่ะ
เอาลงไว้หั่นแหละงามอยู่ได้หกตัวเดียวแล้วเนาะ
จ้ะ
อืมนี่งามอยู่ดิหก
หกหนึ่งตีค่ะ
เออหกหนึ่งแต่แต่ของปูนาคนี่เราเน้นเน้นอยู่ในศูนย์หนึ่งหาแล้วขีดวงกลมไว้
โอ้ขีดวงกลมเลยตีค่ะ
เออแล้วเขียนเนี่ยแล้ววงกลมไว้เลยในศูนย์หนึ่งหา
ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็ตั้งเบิดน้ำมันเนี่ยย่านเพิ่นบอกในน้ำนี่จังซี่นะ
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
อืม
อ่าแค่นี้แหละเบิ่งแล้วรวยจ้า
ได้ได้จ้า จ้าจ้าแม่วันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
จ้าจ้าโศกโศกมันมัน
ค่ะค่ะแม่วันหวัดดีค่ะฮะ
เมื่อคืนเมื่อคืนนี่เพิ่นให้เลขเล่าอยู่แม่เอาบ่ได้ซื้อแม่เห็นเพิ่นออกยากบ่ได้ซื้อดอกออกของเพิ่น
ออกตัวไหนล่ะแม่วัน
เพิ่นให้เลขสี่โตนั่นห้าสี่หกสอง
โอ้ มันก็เขา
ดอกออกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
มันเข่าสองหกอ่ะหกสองอ่ะสองหกกับสี่หาเนาะ
โอ้ค่ะค่ะแม่วัน
สี่หาสี่หารมาเจ็ดโต
หกตัว
เอิ้นมาหกโตของทางบ้านแม่
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าโอเคแม่วันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
จ้า จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะเลขของแม่วันมื้อนี้นะคะมีน้ำหนูน้ำป่านะคะของ ยานาคกับปูขาวนะคะพี่น้องคะเลขน้ำหนูค่ะศูนย์หนึ่งห้านะคะศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์ห้าห้า แปดเก้าห้านะคะน้ำป่าแต่ว่าให้มาเป็นเลขล่างเด้อพี่น้องเด้อเลขล่างแล้วก็แม่วันเราก็ใส่เป็นสามตัวกันบนไว้ให้พร้อมค่ะพี่น้องคะเลขล่างห้าสามศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์นะคะของยานาคกับปูขาวนี่หกหนึ่งกับเก้าหนึ่งไปพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะช่วงบ่ายนี้นะคะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังนะคะ เอาขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับ ข้อมูลเมื่อนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกด ฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะพี่น้องอยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดพอพี่น้องอย่าลืมนะคะคอมเมนต์เข้ามาในเด้อค่ะพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะแอดก็จะได้ติดตามให้นะคะอ่าส่วนของคุณตาทองสุขนี่ถ่าจักหน่อยนะคะพี่น้องคะถ่าจักหน่อยเนาะพี่น้องอืม แอดก็สิไปติดตามให้ดอกพี่น้อง อ่าบ่ลืมนะคะพี่น้องคะเห็นพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาหลายนะคะเบิ่งรวยสิไปติดตามให้เด้อพี่น้องเด้ออ่าบ่ลืมนะคะพี่น้องคะบ่ลืมดอกค่ะพี่น้อง อืมแต่ว่าอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะฮะเทียบอันเซียนหรือว่าอาจารย์ท่านใดเพิ่นกำลังรับชมคลิปนี้อยู่เนาะอยากมาวางแนวทางให้กับทางรายการเพื่อแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะคะกะโทรเข้ามาได้นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่แอดให้ไว้นะคะพี่น้องคะเบอร์โทรของเมืองลำด้วยเนี่ยศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง เก้า หนึ่ง เก้า สี่นะคะพี่น้องคะศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง เก้า หนึ่ง เก้า สี่นะคะพี่น้องคะโทรมาได้เลยนะคะพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องโทรมาเบิ่งแล้วรวยเนี่ย บ่ได้รับโทรศัพท์ทันทีนะคะบ่ได้รับโทรศัพท์ในขณะนั้นเนาะแอดก็สิโทรกลับเด้อค่ะพี่น้องเด้ออาเทียพอพี่น้องโทรมาเนี่ยเบิ่งแล้วรวยกำลังโทรอ่าสัมภาษณ์แนวทางเพิ่นอยู่กับบ่สามารถรับโทรศัพท์ได้นะคะพี่น้องคะหรือว่าบางเทื่อแอดกำลังลงคลิปอยู่กะบ่สามารถลงอ่ารับโทรศัพท์ให้อ่าในขณะนั้นนะคะแต่ว่าเบิ่งรวยกะ สิโทรกลับนะคะพี่น้องคะสิโทรกลับทุกสายนั่นแหละค่ะพี่น้องคะหรือว่าสิสะดวกแอด ไอ ดี ไลน์ก็แอด มาตามที่เบิ่งรวยเขียนให้ก่อนที่สิเข้ามารับชมคลิปนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อกะสิมีอ่า ไอ ดี ไลน์ของเบิ่งแล้วรวยอยู่นะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะ อ่ามีเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องมื้อนี้ข้ามโขงพอดีเนาะถ้าพี่น้องมักชอบแนวทางของแม่วันนะคะนำไปข้ามโขงก่อนนะคะไปพี่น้อง อ่า เนาะพี่น้องนะเอาก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องสรุปแล้วนะคะมีซ้ำนี้นะคะของแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะแอดกสิได้ขอโตล่า พอพี่น้องว่าเท่าสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่เข้าไปในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี